พระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ อ่าเรามาต่อกันตรงนี้นะคะอันนี้เมื่อกี้เข้าใจหมดแล้วเนาะอ่าตอนนี้เราก็เริ่มอันใหม่อ่าพอเริ่มอันใหม่เราก็ดูตรงนี้นะคะเงามันนะคะอ่ะเงามันก็ต้องโยกไอตัวจริงมันไม่ต้องโยกนะมันมาพร้อมกันนะอ่ะตอนนี้พอมาพร้อมกันเนี่ยเราก็ดูมันเป็นอะไรคะกาลสัตตมี อ่ากาลสัตตมีเนี่ยมันแปลว่า เจ็ดใช่ไหมแปลว่าในนะในการเนี่ยเนี่ยในแล้วก็อะไรคะการนะคะ ในการอะไรคะแต่เนี่ยตัดศัพท์แปลว่านั้น นะแต่ไอ้ตรงสมิงเนี่ยทำไมคะเราไม่แปลไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตนะคะเราก็ทำไมเราก็รวมกันเพราะว่ามันตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดเหมือนกันเนี่ยนะคะเป็นอะไรคะสัตตมีวิภัตติแต่สมิงกาเล อ่าแล้วก็แปลตรงนี้ว่า ในการนั้นแปลแบบนี้เลยนะแปลพร้อมกันไปเลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาประธานประธานอยู่ตรงนี้สระโอนะจะจะสังเกตด้วยบางทีเราก็เจอประธานตรงนี้อ่านะหมายถึงว่าเราเห็นสระโอมีหลายที่แต่ไม่ใช่ประธานเพราะอะไร เพราะสระโออันนี้เป็นเรื่องเมืองใช่ไหมว่าเมืองชื่ออะไรใช่ไหมก็ไม่ได้เป็นประธานแล้วก็มาดูเป็นชื่อคนอันนี้เป็นชื่อคนเป็นประธานแต่อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็นวิเศษณะใช่ไหมอันเนี้ยสระโอตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวขยายแล้วมันเป็นอะไรคะมันเป็นวิกติกตานะ เราแปลตรงสระโอที่เป็นปัทมาวิภัตติเอกวจนะนะเราก็แปลว่าเอ่อประธานคือปัทมาเศรษฐิปุตโตอันว่าอะไรคะอันว่าบุตรบุตรตรงนี้เชื่อมได้หกใช่ไหมอันว่าบุตรของใครของเศรษฐีนะคะอันว่าบุตรของเศรษฐีสหายโกเราดูตรงเนี้ยสหายโกเนี่ยเราก็ใส่สระโอเหมือนใครคะเหมือนตรงนี้เหมือนประธานนะสหายกะเนี่ยเขาแปลว่าอะไรคะแปลว่าทับศัพท์ไปเลยแปลว่าสหายสหายแปลว่าเพื่อนนะคะเราก็ทับศัพท์แล้วตอนนี้วิกติกตาเนี่ยเขาแปลว่าเป็น แล้วตอนนี้เขาขยายเขาก็เป็นอะไรคะเขาก็เป็นวิเศษณะแปลว่าผู้ใช่ไหมคะอ่ะเราก็บอกว่าวิกติกตาเป็นแล้วก็อะไรคะผู้อ่ะผู้อะไรคะสหาย แล้วแปลทับศัพท์เนี่ยเป็นผู้สหายทีนี้ตัวนี้เป็นเงามันต้องโยกตัวจริงมานะตาสาอิทธิยาเหมือนเมื่อกี้เลยก็เป็นอะไรคะตรงนี้เป็นหกใช่ไหมทีนี้อิทธิยาก็เป็นอิยาอย่างเงี้ยก็แจกเหมือนนาลีใช่ไหมไออิทธิเนี่ยแจกเหมือนนาลีใช่ไหมคะก็เป็นนาลิยาใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอิทธิยานะก็เป็นหกของใครคะของหญิงนั้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดูโยโยนี่เป็นใครคะเป็นยะศัพท์ ยะศัพท์แปลว่าอะไรคะแปลว่าใดใช่ไหมคะตะศัพท์แปลว่านั้นอานิโยแปลว่าใดใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้อ่า พอเราเป็นวิกติกตาแต่ตัวเอ่อตัวหุธาตุอัสธาตุภูธาตุชนะธาตุไม่มีเราก็เราก็โยกโยกตัวนี้มาโยกตัวนี้คืออะไรคะคืออัสธาตุ อัสธาตุแปลว่ามีแปลว่าเป็นใช่ไหมคะเราก็โยกตัวเนี้ยอัตถิอัตถิเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่ามีใช่ไหมแล้วก็ มีอะไรคะมีอยู่ใช่ไหมมีเป็นอะไรคะคำว่ามี มีก็คืออัสธาตุอัสธาตุแปลว่าว่ามีว่าเป็นนะคะแล้วก็เอาตัวมีมานะคะแล้วตอนนี้พอมีคำว่า <coughs> อัตถินะก็แปลว่ามีอยู่นะคะพอพอเข้าใจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเหมือนกับคำว่านัตถินะคะนัตถิแปลว่าอะไรคะไม่ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีอยู่ก็แปลว่าย่อมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้อยู่มาจากไหนคะอยู่มาจากไอตัวติวัตตมนา วัตตมนาเนี่ยวิภัตใช่ไหมคะเขาก็จะแปลว่าอะไรคะแปลว่าอยู่ แล้วก็แปลว่าย่อม แล้วก็แปลว่าจะตอนนี้เขาใส่ไว้ข้างหลังใช่ไหมใส่คำว่าอยู่ไว้ข้างหลังแต่ย่อมก็ใส่ไว้ข้างหน้าถูกไหมคะอันเนี้ยเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นอัศธาตุในความมีใช่ไหมในความมีในความเป็นใช่ไหมคะแล้วก็ลงอะไรคะลงอาปัจจัยในไหนคะในกัตตุวาจกเนี่ยนะแล้วก็ลงอะไรคะติติวัตมนา วัตมนาวิภัตก็แปลว่าอยู่ย่อมจะแล้วก็เลยแปลว่าอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็แปลงอะไรคะแปลงติตัวเนี้ยให้เป็นอะไรคะเนี่ยตะถิ นะแบบนี้นะแต่นี้เราก็ลบอะไรคะลบสะ ที่สุดธาตุ คือสะนี่มันมาจากไหนมาจากอัสสะเนี่ยตรงเนี้ยลบทิ้งจะเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าอัสธาตุเนี่ยแปลว่ามีแปลว่าเป็นแล้วก็ใส่คำว่ามีติวัตมนาแปลว่าอยู่ย่อมจะแล้วก็ใส่คำว่าอยู่ก็แปลว่ามีอยู่นะโอเคไหมคะอ่าตอนนี้ต่อมา <coughs> ต่อมาแล้วนะคะเออ ตรงนี้นะคะถึงอัฐินะคะอัฐิแปลว่ามีอยู่นะคะตอนนี้ตัวต่อมาแล้วก็มาดูตรงนี้อ่า แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะคะมีโสใช่ไหมคะเศรษฐิปุตโตถ้าเราเห็นตาศัพท์เมื่อไหร่เราต้องทำไมเป็นเงามันต้องหาตัวจริงมาอันนี้เป็นสรรพนามก็ยกตัวจริงมาเออเวลายกตัวจริงก็ยกตัวเดิมเศรษฐิปุตโตแล้วก็โยกเศรษฐิปุตโตโสเศรษฐิปุตโตอันว่าอะไรคะอันว่าบุตรของใครของเศรษฐีนั้นนะเสร็จเรียบร้อยเราก็มาแปลตรงนี้อ่าเรากั้นไว้เราแปลตรงกิยาในระหว่างกิยาเล็กตรงทุกครั้งเนี่ยต้องแปลกิยาเล็กไว้ก็คือกิยาอะไรคะกิยาในระหว่างก็ตรงตะวานะคะบางทีก็เป็นมานะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยอย่างนี้อันตปัจจัยมานะไม่ค่อยเห็นเนาะแล้วก็เห็นเอ นานๆถึงจะเห็นเนาะตัตวาเยอะสุดอ่าก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าไปแล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องแจกเลยเนาะแปลว่าไปอ่ะเสร็จไปไหนคะตรงเนี้ยอ่านะอันนี้ไปปุ๊บไปต้องไปเลยค่ะไปสู่ตัวเนี้ยอังเนี่ยไปสู่เห็นไหมสู่ใครคะสู่เมืองชื่อว่าอะไร ตักกศิลาถ้าเราพูดยาวเราก็ไม่ต้องพูดเราพูดสั้นสู่เมืองตักกศิลาไปเลยไม่ต้องบอกว่าสู่เมืองชื่อว่าตักกศิลามันยาวเนาะแล้วก็สู่เมืองตักกศิลาไปเลยนะคะแล้วนี้ตอนนี้ตรงนี้เป็นเอหิอ่าเอหิเราก็รู้ว่าอยู่ตรงมีคำว่าทั้งหลายใช่ไหมแล้วข้างหน้ามันเพราะอะไรอันนี้มันเป็นสามได้ใช่ไหมคะสามก็เป็นอะไรคะด้วยใช่ไหมด้วยจุดๆทั้งหลายนะอย่างเงี้ยเอหิ ใช่ไหมอ่าเป็นตติยาวิภัตตินะด้วยจุดๆทั้งหลายตอนนี้ตัวสัตตะอ่าเนี่ยตัวนี้สัตตะสระเอออกไปสัตตะแปลว่าอะไรคะร้อยใช่ไหมแล้วสกัด สกัดเนี่ยสกัตตะเนี่ยแปลว่าอะไรเกวียน นะอ่าแล้วก็บอกว่าตัวนี้ แห่งใช่ไหมคะหกก็ฉัฏฐีวิภัตติก็แปลว่าแห่ง แห่งอะไรคะแห่งเกวียนนะคะแล้วแล้วก็เราก็แปลตรงนี้ไปแล้วว่าอะไรคะด้วย จุดๆๆทั้งหลายตรงนี้ก็แปลว่าอะไรคะด้วยร้อยร้อยแห่งเลยคะแห่งเกวียน อ่าแล้วก็แปลด้วยร้อยแห่งเกวียนทั้งหลายนะคะด้วยร้อยแห่งเกวียนทั้งหลายแล้วตอนนี้ตัวนี้อะไรคะปัญจหิอันนี้เขาก็แจกแบบตัวนี้เลยนะมันเป็นหิใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปัญจหิใช่ไหมปัญจะแปลว่าอะไรแปลว่าห้าด้วยร้อยแห่งเกวียนทั้งหลายแล้วก็ใส่ตัวอักษรไปนะห้านะคะถ้าเราไม่ใส่ตัวอักษรแล้วก็ใส่เลขไทยห้านะคะเอ่อพอเสร็จเรียบร้อยตรงนี้แปลจบหมดแล้วใช่ไหมอ่าเราก็มาดูข้างต่อไป ไอ้ด้านบนอ่าตัวนี้เรายังไม่ได้แปลถูกไหมเพราะเราแปลตรงนี้ไปแล้วแล้วเหลือตัวสุดท้ายตรงนี้อ่านะแล้วก็ตรงนี้ดูโตโตเนี่ย เขาเป็นได้คือสามกับห้าใช่ไหมโตปัจจัยอยู่ในไหนคะอยู่ในอัพยยศัพท์ อ่าเขาก็แปลสามแปลว่าอะไรคะแปลว่าข้าง อ่าแล้วตอนนี้ห้าแปลว่าอะไรแปลว่าจากแปลว่าแต่ อันนี้เราก็แปลเป็นห้านะปัญจมีนะแปลว่าจากจากอะไรคะจากเมืองชื่อว่าโสระยะนะก็จะเขียนว่าจากเมืองชื่อว่าโสระยะอย่างนี้เนี่ยเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ต่อมาพอเราแปลตรงนี้จบหมดแล้วใช่ไหม อ่าเราแปลจบตรงนี้เราก็ขึ้นอันใหม่ขึ้นอันใหม่เรากั้นไว้ละอ่าเราก็แปลกริยาก่อนแล้วเห็นนอนหนูสองตัวอ่าเรารู้เลยเป็นอะไรฮะตาปัจจัยแปลงเป็นนะนะนะตาปัจจัยมันแปลงได้หลายตัวมากเลยนะต้องจำให้ได้นะอ่าแต่นี้นิสีนะอ่าตัวนี้มาจากอะไรมาจากไอ้สีธาตุเนี่ยอ่าสีธาตุแปลว่าอะไรคะแปลว่านั่งใช่ไหมคะ <coughs> มาดูตัวสีธาตุนะ สีธาตุนะ เนี่ยเดี๋ยวเขียนเขียนสีธาตุก่อน สี สีธาตุในความเลยคะในความนั่งอ่าแล้วก็แปลว่านั่งนะคะแล้วลงอะไรคะลงตะปัจจัย ตะปัจจัยแปลว่าแล้วถูกไหมคะเราก็เลยแปลออกมาเลยว่าอะไรคะเออนั่งแล้วไอ้ตัวนี้ก็แปลง่ายๆนะอ่านั่ง นั่งเลยค่ะนั่งแล้ว อย่างนี้นะคะอ่านิสินโนแปลว่านั่งแล้ว <coughs> อันนี้ตัวต่อไปนะคะอ่าเราก็ดู อ่าพอเราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็ไปใช่ไหมลูกศรก็ไปซ้ายอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็เป็นสระเอก็แปลว่าในใช่ไหมแปลว่าบน อ่าอันนี้เออเจ็ดอะค่ะมันแปลได้หลายตัวมันแปลว่าบนนะเอ่อในใกล้ที่นะแล้วก็ณแล้วก็บนที่อะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วก็ตอนนี้เราเอาคำว่าบน อ่าบนก็คือตัวนี้สระเอนะคะเจ็ดสัตตมีวิภัตติบนเลยคะบนยานเนี่ยตัวนี้แปลว่ายานนะ บนยาน อ่าแล้วก็น้อยนะคะบนยานน้อยแล้วตอนนี้ตัวสุขเนี่ยสุขเนี่ยเขาก็จะแปลว่าเออมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เราก็เอาเอาสั้นๆเอาว่าคำว่าอันสบาย แปลว่าสบายไปนะแล้วก็เชื่อมด้วยตัวอันเนาะเป็นวิเศษณะนะว่าว่าตรงเนี้ยวิก็เป็นอัน อันเลยคะอันสบายอันให้ทำให้มีความสุขอะค่ะถ้าเราแปลเต็มยศมันจะแปลอีกอย่างหนึ่งนะโอเคนะแล้วก็แปลว่าอะไรคะบนยานอันสบายอันนี้คือแปลสั้นนะแต่ถ้าเกิดเราจะแปลเป็นเต็มยศเลยนะ เขาแปลว่าเอ่อตรงเนี้ยนะคะ อัน อันนำมา อันนำมาซึ่งเขาเชื่อมตรงนี้เป็นทุติยาตับ ซึ่งความสุข แล้วก็ตัวนี้ก็ทับศัพท์เลย สุขนะก็คือความสุขเขาก็แปลเต็มยศก็คืออันนำมาซึ่งความสุขเป็นทุติยาตับแต่ส่วนใหญ่เขาจะแปลสั้นๆว่าอันสบาย นะคะเราก็บอกว่าบนยานบนยานไหนยานน้อยยานน้อยอันอะไรอันสบายนะคะบนยานน้อยอันสบายแล้วแปลตามสั้นๆกันแล้วกันนะคะลักษณะนี้ อ่าตอนนี้ต่อมานะคะพอเราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วอ่าเราไปดูตัวที่เรากั้นไว้อ่าเรากั้นไว้ตรงนี้ คือพอพอเรากั้นไว้เนี่ยมันสะดวกนะเรากั้นไว้เสร็จเราก็เหลือตัวนี้กับตรงนี้เราก็ต้องแปลตัวนี้ก่อนเป็นกริยาใช่ไหมพอแปลตัวนี้เสร็จเราก็ขึ้นมาตรงไหนขึ้นมาตรงนี้อ่าใช่ไหมคะ เราเราเราก็ทำให้มันแบบง่ายๆนะคะว่าลูกศรไปซ้ายมือ อ่าปาวิสิปาวิสิแปลว่าอะไรแปลว่าได้เข้าไปแล้วนะคะได้เข้าไป แล้วแล้วมาจากไหนแล้วมาจากไอ้ตรงสระอีเนี่ยมันมาจากอชัตนีอ่ะอีอชัตนีอชัตนีแปลว่าแล้วรัสสะอีให้เป็นสระอีนะอ่าเสร็จแล้วเราก็ได้ตรงนี้นะปาวิสีแปลว่าได้เข้าไปแล้วอ่าเรามาแจกปาวิสีนะคะปาวิสีได้เข้าไปแล้วเนี่ยตัวแรกคือปะใช่ไหมปะนี่เป็นอุปสรรคถูกไหมคะบทหน้าแล้วตรงนี้เขาเป็นอะไรคะตรงนี้เขาเป็นอะอาคมอ่ะไอ้ปะกับอะเนี่ยสองอันเนี้ยเขาเป็นอะไรคะมันเป็นบทหน้าทั้งคู่เลย ใช่ไหมบทหน้าไอ้ตัวปะตัวแรกเป็นอะไรเป็นอุปสรรคตัวที่สองอะเป็นอะไรคะเขาเป็นอาคมนะทั้งสองตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นเอ่อบทหน้านะแล้วตรงเนี้ยตรงนี้เขาก็ตามนี้เลยนะวิสะวิสธาตุในความอะไรคะเข้าไป เนี่ยไอ้ตัวนี้นะวิสะ วิสธาตุในความเข้าไปใช่ไหมเสร็จแล้วเขาลงอะไรคะเขาเขาลงอะอะอะไรคะอะปัจจัยในไหนคะในกัตตุกัตตุวาจกนะแล้วลงอะไรคะตรงเนี้ยอีอชัตนีวิพัฒน์ใช่ไหมแล้วระหว่างปะกับอะเนี่ยมันมีสองตัวเห็นไหมคะไอ้ปะตัวแรกตรงเนี้ยที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นอะไรคะเออเราเป็นสระอะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปะตัวเนี้ยที่ไม่พูดถึงเนี่ยเป็นสระอะถูกไหมคะตรงเนี้ยอ่ะพอไม่พูดถึงเราก็ลบลบไอ้สระอะของปะตัวนี้แต่ไอ้ตัวอะตรงเนี้ยเขาเป็นอะไรคะตรงเนี้ยเขาเป็นสระอะเหมือนกันตรงเนี้ยไอ้ตัวปะกับอะเนี่ยตัวหลังเนี่ยเขาเป็นสระอะเหมือนกันแล้วก็ทีคะ อ่าทีคะสระอะที่ไหนคะที่อะหลังอะให้เป็นสระอานะคะมันมีสองตัวคือปะตัวหนึ่งกับอะตัวหนึ่งปะตัวนี้มีอะลบอะข้างหน้าไปส่วนปะตัวนี้มีอะอะตัวนี้ทำไมคะแปลงร่างมาเป็นอะไรคะแปลงร่างมาเป็นอานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้เป็นสระอาเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นป่าตัวนี้แล้วตัวนี้เขาก็ทำไมก็เป็นวิสะธาตุแล้วก็ลงอะไรคะลงอีอชัตนีและสาอีให้เป็นอีเนาะก็เรียบร้อยค่ะก็แปลว่าอะไรคะได้เข้าไปแล้วเนี่ยเนี่ยตัวนี้แปลว่าอะไรคะเอ่อวิสะอ่าเนี่ยวอแหวนสระอีเนี่ยอ่ะ วอแหวนสระอีวิสธาตุในความเข้าไปนะแล้วก็แปลว่าได้เข้าไปแล้วแล้วมาจากไหนมาจากเอ่ออชัตนีนะคะก็ได้เข้าไปแล้ว อ่าตัวต่อไปนะคะเอ่อเข้าไปแล้วที่ไหนอ่าตัวบนมันเห็นไหมตรงที่เราเตรียมไว้เอ่อนักขลังนะในอะไรคะเอ่อแล้วก็บอกว่าสู่นะไปอันนี้มันมีคำว่าไปไปตรงเนี้ยต้องเป็นอะไรคะอ่า ทุติยาแปลว่าสู่เพราะมันมีคำว่าไปไปแล้วใช่ไหมไปต้องไปสู่สู่อะไรคะสู่พระนครหรือสู่เมืองนะคะโอเคนะเราจะสู่พระนครก็ได้นะสู่เมืองก็ได้ อ่าประโยคต่อไปอัฏฐะ พอเราเห็นอัฏฐะใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้อ่ะอัฏฐะเอ่อแล้วก็เสร็จแล้วก็แปลตัวแรกเลยเป็นนิบาตอัฏฐะครั้งนั้นใช่ไหมคะอ่าเราก็มาดูตัวสาสานี่เป็นอะไรคะ เป็นเงาเราต้องแปลต้องโยกตัวจริงมาก็โยกตัวจริงคืออิทธิเนาะเหมือนตัวแรกอะเนาะที่เราโยกมา สาอิทธิใช่ไหมเราโยกแบบเดิมนะเราก็บอกว่าสาอิทธิอันว่าหญิงนั้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วเรามาดูตัวที่เรากั้นไว้อ่าดูตรงตวากิยาเล็กนะวิวลิตวาแปลว่าอะไรครับแปลว่าเปิด นะวิวลิตนะแล้วก็ตวาแปลว่าแล้วเปิดแล้วนะเปิดแล้วตอนนี้วาตะปานังเนี่ยตรงนี้อ่างใช่ไหมซึ่งอะไรคะ ซึ่งหน้าต่างนะ อ่าซึ่งหน้าต่างแบบนี้นะคะเอามาดูเอ่อวิวลิตวาก่อนนะคะที่แปลว่าเปิดแล้วเขาบอกว่าแปลว่าเปิดแล้วก็ได้อ้าแล้วก็ได้อ้าก็ได้นะอ้า อ้าแล้วเปิดแล้วอย่างนี้นะคะได้สองอย่างนะเอ่อตัวนี้เป็นอะไรวิเป็นอุปสรรค อ่านี่เป็นอุปสรรคแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะวะละอ่าวะละเป็นธาตุ วะละธาตุในความอะไรคะในความปิดแต่พอมันมีวิอยู่ข้างหน้ามันเลยกลายเป็นเปิดตอนแรกมันแปลว่าปิดนะเอ่อพอมันมีวิเป็นอุปสรรคอยู่ข้างหน้ามันเลยกลายแปลว่าเปิดนะแล้วตอนนี้พอเสร็จหรือว่าแปลว่าอ้าก็ได้แล้วก็ลงตวาปัจจัยก็แปลว่าอะไรแปลว่าแล้ว อ่าแล้วตอนนี้ทำไมมีสระอีก็ลงอะไรคะลงอีอาคม อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเปิดแล้วนะคะแล้วตอนนี้วาตะปานังเนี่ยนะเออเราก็ดูตรงนี้อ่าเป็นอะไรคะเราเห็นไอ้นิคหิตอย่างเงี้ยเป็นนับปุ่งใช่ไหมอ่าแล้วตัวนี้เขาแปลว่าอะไรเขาแปลว่าหน้าต่าง หน้าต่างทีนี้พอเขาเป็นทุติยาวิภัตติสองนะคะเออเวลาเป็นนับปุ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยกุลังแล้วก็กุลัง อย่างเงี้ยอันนี้เป็นหนึ่งกับสองใช่ไหมหนึ่งก็คือปัทมาสองก็คือทุติยาแต่มันเป็นนิคหิตเหมือนกันเลยเห็นไหม อันนี้ก็แบบเดียวกันอันนี้เป็นสองทุติยานะแล้วก็เอกวจนะนะแปลว่าซึ่งหน้าต่างก็ตามนั้นเลยนะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูตัวต่อไปนะคะ เออเรามาดูตัวต่อไปอยู่ตรง <coughs> พอเราเปิดซึ่งหน้าต่างเนี่ยเปิดแล้วซึ่งหน้าต่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาตรงนี้กิยาอ่าเราดูกิยาเรากั้นไปแล้วแต่กิยาตัวนี้ทำไมมันมีสองตัว อ่าสมมติอย่างนี้นะพออันนี้เรากั้นไว้ตรงนี้เป็นกิยาแปลแล้วเราก็มากั้นตรงนี้ไว้อ้าวตัวนี้ก็เป็นกิยาตัวนี้ก็เป็นกิยาเราก็แปลพร้อมกันเพราะว่ามันทำพร้อมกันแล้วก็เห็นในตัวเนี้ยถอสันฐานเนี่ยอ่าเราก็รู้เลยตัวนี้แปลว่าอะไรมันก็แปลมาจากไอ้ตัวเนี้ยทาธาตุเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าตั้งอยู่ อ่าแล้วแปลว่าอะไรคะแปลว่ายืนอยู่ อ่าแล้วก็แปลว่ายืนนะแต่นี้พอเขายืนเนี่ยอ่าเราก็ไปดูตัวนี้เอ่อตัวนี้เป็นอะไรมานะมานะก็แปลว่าอยู่อ่าแล้วตรงนี้มีตะใช่ไหมคะ ปะแปลว่าอะไรแปลว่าแล้วใช่ไหมตะปัจจัยตัวเนี้ยอ่าเสร็จแล้วตรงนี้เราก็มาดูตรงนี้แปลว่าอะไรนี่เราแปลมาหลายครั้งแล้วก็ดูแลใช่ไหมก็เรียกว่าแลดู นะเอาแปลว่าแลดูตอนนี้เราก็แปลรวบกันไปเลยกิริยาที่ทำพร้อมกันนะเราก็แปลว่ายืนก่อนยืน ยืนเราเอาตัวนี้มาก่อนตัวแรกนะยืนแล้วก็อะไรคะแลดู แลดูแล้วตัวนี้อะไรคะมานะแปลว่าอยู่แลดูอยู่แล้วตัวตะปัจจัยแปลว่าแล้ว ยืนแลดู อยู่แล้วนะยืนมาก่อนนะยืน แลดู อยู่ แล้วก็แล้วแล้วคือตัวนี้ตัดปัจจัยเอ่อแลดูอยู่มาจากตรงนี้โลโลโอโลกะยะมานาเนี่ยนะแลดูอยู่ไอ้ยืนมาจากไหนมาจากไอ้ตัวทานะเนี่ยทาธาตุนะ อ่าตอนนี้จบจบเรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมเราก็ทำไมคะก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ลูกศรไปซ้ายมือไงนะอ่าลูกศรไปซ้ายมือนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าตัวนี้ประมาณตรงนี้ อ่านะคะเรียบร้อย แต่มันจะไปบังไอ้จุดตรงนี้เนาะ อันนี้เอาออกก่อน อ่านะเพราะมันไปบังจุด อ่าตัวนี้เรียบร้อยเลยนะ เราก็เริ่มอ่า เห็นไหมตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นนิคหิตใช่ไหมเนี่ยสระอิแล้วก็นิคหิตใช่ไหมก็เป็นสองใช่ไหมทุติยาอ่าซึ่งอะไรคะนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรคะเอ่อแลดูดูอะไรใช่ไหมยืนแลดูก็ดูอะไรก็ซึ่งนะ นี่ซึ่ง ซึ่งอะไรคะเอ่อวิถีเนี่ยอ่าวิถีเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าถนนใช่ไหมถนนและไอตัว อันตระแปลว่าระหว่าง ใช่ไหมคะระหว่างเนี้ยนะแล้วก็เชื่อมตรงนี้ว่าอะไรคะแห่งนะคะตรงนี้หกนะคะแปลว่าแห่ง แล้วก็พูดเลยนะคะซึ่งอะไรคะตรงนี้ซึ่ง ซึ่งอะไรคะระหว่าง แห่งอะไรคะแห่งถนนอย่างเงี้ยนะคะเรียบร้อยแล้วนะจบตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาตัวต่อไป ตัวต่อไปแล้วก็มาหานะคะอ่าตัวนี้ยังไม่ได้แปล เห็นไหมเราต้องวงไว้นะเพราะเมื่อกี้เราแปลพวกนี้ไปแล้วแต่ตัวนี้ทำไมคะตัวนี้เรายังไม่ได้แปลอ่ะอุปริปาสาทะตะเลนะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรคะ ซึ่งในระหว่างแห่งถนนใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นสระเอเหมือนกันเห็นไหมตรงเนี้ยอ่าเราก็ดู <coughs> เอาใหม่นะ ซึ่งในระหว่างแห่งถนนใช่ไหมแต่นี้ตรงเนี้ยตะละเนี่ยเอาสระเอออกค่ะเป็นต่อเต่ากับลอลิงนะตะละแปลว่าพื้น นะแล้วตรงนี้สระเอเนี่ยเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ สระเอเนี่ยเจ็ดเนี่ยแปลว่าในก็ได้แปลว่าบนก็ได้แปลว่าณก็ได้แปลว่าที่ก็ได้เอาแล้วก็แปลว่าที่นะที่อะไรคะที่พื้น นะคะที่พื้นนะที่พื้นไหนไหนอ่าเชื่อมตรงนี้สัตตมีตับอ่าก็เจ็ดใช่ไหมก็แปลว่าอันนี้สระเออันนี้แปลว่าที่แล้วก็อะไรคะตะละแปลว่าพื้นที่พื้นแล้วก็อะไรคะในอะไรคะเนี่ยในตัวนี้เราก็มาดูนี่อ่าอุปละแปลว่าอะไร อุปลิอุปลิแปลว่าเบื้องบน นี่นะตรงนี้อุปลิแปลว่าเบื้องบนนี่อะไรคะเชื่อมตรงนี้แล้วก็เป็นหกนะแห่งอะไรคะแห่ง ปราสาท อ่าแล้วแปลใหม่ตรงนี้ที่ พื้นใน เบื้องบน แล้วก็แห่งปราสาทนะคะโอเคไหมแล้วเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็แปลตัวนี้จบหมดแล้วอ่าตรงนี้เราแปลไปแล้วเนาะอ่าตอนนี้ตรงนี้เราก็มาดูอ่า ตรงตัวตัวนี้กิยาอ่าทิศวาเห็นแล้ว เห็นไหมเห็นเห็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ตรงข้างบนเราเหลือตัวเดียวเหลือตัวนางตัวเดียวใช่ไหมพอโจทย์เขาให้นางมาเขาให้นางมาเราก็ต้องแทรกตัวนี้ไปอ่าโยกมาอ่าเศรษฐปุตตนังนะปุตตังนะเนี่ยตัวนี้นางเนี่ยกับไอ้ตัวเนี้ยอันนี้มันเป็นเงาตัวนี้เป็นตัวจริงแต่ว่ามันไม่มีที่เขียนเพราะมันที่มันไม่พอตัวนี้คือตัวนี้เหมือนกันเหมือนแบบเนี้ยนะคะก็คือตัวนี้เป็นสรรพนามตัวนี้เป็นตัวจริงคือเป็นนามนามนะเราต้องโยกเหมือนเดิมคือเศรษฐปุตตังนะ นาง ใช่ไหมนางเศรษฐปุตตังตัวนี้ก็แปลว่าอะไรก็ซึ่งใช่ไหม ซึ่งบุตรของเศรษฐีแล้วก็อะไรคะนั้นนะตอนนี้ตัวนี้เราต้องเอาออกเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มันโดนไอตัวสระอีอีนะคะ เอาตัวนี้ออกอ่าเนี่ยสระอีมันเลยมองไม่เห็นเนาะแต่ไอตัวขีดเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเราทำเป็นแล้วตัวนี้อ่าเราดูตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้ต้องแปลพร้อมกันนะคะนางเศรษฐีปุตตังเอ่อ ซึ่งบุตรของเศรษฐีนั้นนะคะอันนี้ซึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้บุตรแล้วของเศรษฐีแล้วก็ตัดศัพท์ไปว่านั้นนะคะอ่าต่อมาอันนี้เราแปลจบหมดแล้วนะอ่าแล้วก็เหลือตัวนี้อ่าเหลือตัวนี้แล้วใช่ไหมเพราะตัวนี้แปลแล้วนะเราก็ดูตรงตวาใช่ไหม อ่าสัญชานิตวาอ่าเราดูตรงชาก่อนชามาจากอะไรคะมาจากยาธาตุในความอะไรคะในความรู้อ่าแล้วก็แปลว่ารู้นะอ่าชาแปลว่ารู้รู้แล้วไอ้เนี่ย อ่า จากอะไรมาจากไอ้ตัวเนี้ยสัง สังตัวเนี้ยหรือสัมตัวนี้ก็ได้ตัวเดียวกันนะแปลว่าอะไรเป็นอุปสรรคใช่ไหมคะเป็นอุปสรรคแปลว่าพร้อม ใช่ไหมพร้อมแล้วก็กลับแล้วก็ดีเราตัวเดียวเอาพร้อมนะคะอ่ารู้อ่ารู้พร้อมใช่ไหมคะแล้วตัวนี้ตวาแปลว่าแล้ว รู้อ่านะพร้อมแล้วจบนะคะแล้วตัวนี้ต่อมานะคะเราก็มาดู ตัวนี้ เป็นเงามันก็ต้องโยกตัวจริงมาเหมือนเดิมนะ ตังเศรษฐิปุตตังนะเราก็โยกตรงนี้ซึ่งอะไรคะซึ่งบุตรของเศรษฐีนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเอ่อต่อมาเราก็มาโยกตัวต่อมานะ เราต้องแปลตัวไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะ <coughs> ตัวนี้ตะวาเห็นไหมพอเราแปลเสร็จเนี่ยเราก็มาแปลตัวตะวา ก่อนใช่ไหมคะ <coughs> เราก็ต้องดูไปทีละตัวอ่าตัวนี้แปลเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาแปลตัวนี้ก่อนนะคะ อ่านิสีทาเปตวานะแปลตัวตัวนี้ก่อนนะคะอ่า ตัวนี้เราเห็นตรงนี้ไหมคะ นาเป อ่านี่เป็นอะไรคะเป็นปัจจัยในไหนคะอ่าในเหตุกัตตุวาจกอ่าใช่ไหมเราก็ต้องมีอะไรคะมียังยังจุดๆๆให้ใช่ไหมตัวนี้แปลว่าให้ถูกไหมคะแต่ไอ้ยังต้องหามายังก็ต้องตัวอยู่ข้างหน้ามันใช่ไหมตัวอยู่ข้างหน้ามันน่ะไม่มีแล้วก็ทำไมโยกมาตัวนี้ อ่ะโยกอะไรคะเศรษฐีปุตตังเพราะเมื่อกี้ก็พูดถึงเศรษฐีปุตตังเห็นไหมเราก็โยกมาแบบนี้เลยอ่านะตัวเนี้ยเศรษฐีปุตตังก็โยกมาแบบนี้แต่ไม่ต้องโยกไอ้ตังกับนางมานะโยกมาตัวเดียวเศรษฐีปุตตังยังอะไรคะยังบุตรของเศรษฐีแล้วก็อันนี้แปลว่าให้นะแล้วอันนี้เอ่อสีทะแปลว่านั่งใช่ไหมคะอ่าให้อะไรคะให้นั่งแล้วนะคะเนี่ยอันเนี้ยสีทะเนี่ยสีทะธาตุแปลว่านั่ง และนี่แปลว่าแล้วแล้วตัวเขาเองแปลว่าให้ให้มาจากไหนคะให้หมายตรงนาเป อย่างเงี้ยนะคะมันต้องมียังแล้วก็มีให้อ่านิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วนะคะอ่าตัวนี้ดูตัวต่อไป ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สอเสือนะไอ้นี่จุดของไอ้ตัวนี้นะอันนี้เป็นลอลิงนะลอลิงอ่านี่ก็คือตรงนี้สระเอใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ตอนนี้เราไม่ได้แปลว่าที่แล้วแปลว่าบน อ่าสระเอเนี่ยเป็นเจ็ดสัตมีแปลว่าบนบนอะไรคะบนพื้นใช่ไหมคะเอ่อตัวเนี้ยอ่าตัวมหามหาตะอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะมหาตะเนี่ย มหาตะเนี่ยตัวเนี้ยแปลว่าอันใหญ่ มันเป็นอะไรคะมันเออเป็นคุณนามใช่ไหมพอคุณนามมันก็ขยายใช่ไหม มันก็ขยายตัวคำนามตรงนี้นะเออมันก็เป็นวิเศษณะเป็นวิบุกกรรม นะเพราะฉะนั้นมันก็จะแปลว่า อันอันอะไรคะ อันใหญ่นะ อันใหญ่ เราก็บอกว่า เอ่อมหาตะเล บนพื้นอันใหญ่นะคะแล้วก็ ตอนจบดูตรงนี้จบคือคือกิยาคุมภาคกิยาคุมภาคอยู่ตรงนี้อ่าตอนนี้สระอีเป็นกิยาอาขยาใช่ไหมคะอาขยา อากาสิทำไมคะอาอาคมแปลว่าได้ใช่ไหมคะอีนี่เป็นอชตนีแปลว่าแล้วนะแล้วก็เว้นไว้ได้แล้วแล้วกะกะมาจากอะไรคะกาลธาตุแปลงร่างมาเป็นกาอ่ากาลธาตุแปลว่าอะไรคะกระทำได้กระทำแล้วกาละแปลงร่างมาเป็นกานะคะเป็นอากาสิได้กระทำแล้วอ่าตอนนี้ขึ้นไปข้างบนขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็เอานี้ขึ้นมา อ่านะคะ อ่า ขึ้นมา อ่าอย่างนี้นะคะอ่าในนี้อ่าไปลูกศรไปทำไมซ้ายมืออ่า อ่าเนี่ยเรียบร้อยนะเอ่อสักกาละสัมมานังไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้มันติดมาจากไหนตรงนี้ไม่มีนะมันเป็นสระอาอย่างนี้นะคะ แต่หาไม่เจอนะไอ้ตรงขอไข่ไม่รู้ติดมาจากไหนเอาเอาไม่ออกนะตัวนี้ก็เป็นมอม้าสระอานอนหนูแล้วก็นิคหิตอย่างนี้นะคะอ่าซึ่งนะคะตรงนี้ซึ่งทุติยานะสองนะซึ่งอะไรคะ ซึ่งสักกาละทับศัพท์ไปเลยนะซึ่งสักกาละอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วนี้เขาเชื่อมตรงเนี้ยเป็นจะศัพท์แปลว่าและนะเชื่อมตรงนี้เป็นอะไรคะไอ้ทวันทวะสมานะนะอ่าพอเขาเชื่อมตรงนี้เขาก็บอกว่าและนะและสัมมานะ เป็นทับศัพท์ อันเนี้ยซึ่งซึ่งเสร็จแล้วอะไรคะสักกาละ แล้วตรงนี้เชื่อมเป็นและนะเครื่องหมายบวกซึ่งสักกาและและสัมมานะนะคะแล้วก็ตรงนี้มหันตังเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้เลยนะไอ้ตัวเนี้ยที่มีต่อเต่าเนี้ยนะอ่ามหันตังแปลว่าอะไรคะอันใหญ่ เป็นคุณนามเนี่ยคุณนามเนี่ยเราก็ขยายแบบนี้แล้วก็ทำตัว เอ่อโค้งๆแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นสรรพนามนะแล้วก็เป็นนามนะจะไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีเนี้ยเราก็ให้เห็นเห็นว่าอันนี้นะ